ฮัลโหล PS sum up มาแล้วค่ะ สั่งแซลมอนซาซิมิมาค่ะ เป็นของร้าน Shibamon รอบนี้สั่งมา ห้าร้อย กรัมค่ะ เขาแถมไข่หวานหนึ่งกล่องด้วยนะคะ ดูลายแซลมอนสิคะ สวยงามน่ากินมากๆเลย ตรงกลางถาดค่ะเป็นไข่ปลากระท้องแซลมอนค่ะ ตัวนี้อื้อหือใครชอบกินท้องแซลมอนต้องปลาบปลื้มค่ะ ยิ่งจิ้มกับซอสโชยุที่ให้มาคือดีเลิศไปอีกค่ะ ใครเบื่อโชยุแล้วเขาก็มีน้ำจิ้มแนวออกซีฟู้ดแซ่บๆเปรี้ยวๆเป็นเหมือนน้ำยำค่ะ มาให้ด้วยอีกหนึ่งซองค่ะ ให้ดูลายแซลมอนใกล้ๆอีกหนึ่งทีค่ะ บอกได้เลยว่าคำนี้แซ่บเวอร์ค่ะ สำหรับพลอยนะคะพลอยชอบจิ้มกับน้ำยำแซ่บที่เขาให้มามากกว่าค่ะ มันจะทำให้เราไม่เลี่ยนค่ะ แล้วก็กินได้เรื่อยๆจนหมดถาดเลยละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ